พิทัศน์กำลังความสะอาดเนื่องจากรกไม่ได้มานานนะทุกคน ไม่ได้มาประมาณ สามสี่ปีแล้วเนาะพิทัศน์
ครับ
อ่าวันนี้มาทาง จะเอา เลขตรงนี้นะครับวันนี้นะครับแต่ก่อนเป็นสถานที่บาท
ทัดก็จะเป็นลมแล้ว
อ่าพิทัศน์มาตรูนะครับมันมาทาง เพราะไม่ได้มาหลายนะดูนะครับเหนื่อยแล้วเนี่ย นะครับมาทางนะครับเหมือน ความเหมือนหินเหมือนเต่านะครับทุกคน อ่ามี เอฟ ซี ชมอยู่บ้างไหมเนาะนี่ครับ เหมือนเต่านะครับ เหมือนหัวเต่าเลยครับเนาะ เดี๋ยวเราจะได้ดูว่าเหมือนไหมเหมือนจริงไหมเอ่ย ถ้าไม่รกเนี่ยเหมือนมากนะครับแต่ก่อนเหมือนนะครับ ทีนี้ต้องมีอะไรดีแน่นอนเพราะว่าหลวงปู่เอามาไว้ ข้างล่าง เดี๋ยวจะไปถ่ายให้ เอฟ ซี ได้ชมกันเนาะใกล้ๆนะครับ สมเสียงเป็นยังไงครับเลยนะครับ อ่ะโอ้โห โอ้เหมือนนะ พี่ทัศน์ดูใกล้ๆเหมือนต้องดูประมาณระยะนี้เหมือน นะเหมือนเต่าเนี่ยหัวด้านหัวเต่าด้านนู้นนะครับ หลังเต่าอยู่ด้านนี้นะครับ เนื่องจากรกนิดนึง นี่ให้ดูใกล้ๆแบบนี้เหมือน เหมือนเต่าไหมกับนี่นี่นะครับทุกคน เหมือนแน่นอนนะครับนี่นี่ เหมือนรังเต่าเอ้า พิทัศน์ เหนื่อยไหมพิทัศน์
เหมือนครับ
เหมือนเหนื่อยไหม
ไม่เหนื่อย
ไม่เหนื่อย
สู้ครับ
สู้ครับ ใครที่ด่าใครที่ชอบด่าพิทัศน์ไม่ต้องด่านะครับ
เพื่อ
สู้เพื่อ เอฟ ซี ดูนะครับคุณผู้ชม ตรงนี้คือเป็นหลวงปู่เคยอาบานไว้ตรงนี้เนาะ
เอาบาทไว้ที่นี่จนเป็นตำนานเขาเรียกเรียมทุกบาท
แต่เรียมตุบัติเป็นตำนานเลย ข้างล่างนี่บ่ เอาไม่ใช่เตาสองตัวบ่นะฟังรุ่นด้วยบ่
อันนั้นกระดอง
โอกระดองอ๋อ
เต่าตัวเมีย
โอ้ เราต้องมาดูด้านนี้นะครับ ตรงนี้เป็นถ้ำบ่พี่ทัศน์นี่
ครับเป็นถ้ำที่ข้างล่างเป็นภูโพรง
เป็น โพรงปูไปเลยใช่ไหมโพรงไปเลยไม่รู้ว่าทะลุไหนเนาะ
ไม่รู้เลย
ไม่มีใครรู้ว่า โอ้มันเป็นรูทุกคนเป็นรูถ้ำด้วยไง เป็นรูถ้ำครับทุกคน เปิดตัว นี่นะครับเป็นหัวเตานะครับ บางคนก็บอกเห็นเลขอยู่อย่างนี้ก็มีนะครับเดี๋ยวแอดส่งให้ดู แคปหน้าจอไปดูบางทีเห็นตัวเลขเลยเด้อ เอฟ ซี เพราะหินนี้ไม่ใช่หินธรรมดานะครับเป็นหินศักดิ์สิทธิ์ เก่าแก่โบราณโบราณมาตั้งแต่สมัยหลวงปู่สวงอยู่เนาะ นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตถอยไปถ่ายให้ เอฟ ซี ดูไกลๆหน่อย ดูทางมานะครับไม่ใช่ง่ายทีนะ เอฟ ซี มี นี่ ให้ดูด้านนี้เลยเนาะ
อุ้ย ห้ามเอ่ย
ครับไอ้พิทัศน์
เอ้ยห้ามเอ่ยถอย
อืมเคลียร์ปีนุ่มมัว พักกันนะ
นี่ถอยห้ามเคลีย
โอ้ พักก็นั่งพักนั่งพิทัศน์นั่งพักได้
เดี๋ยวจะเสร็จแล้ว
โอ้ อ่านี่เหมือนไหมทนมือดูเหมือนไหม อ่านี่ครับ เหมือนกระดองเต่าไหมทุกคนดูให้ดีๆครับดูดีๆนะครับ ตรงนี้ด้านล่างก็ บาทหลวงปู่สวงเคยเอามาไว้ซ่อนไว้อยู่นี่นะครับเตรียมตุกบาทหรือบาทหลวงปู่นะครับ สาธุเด้อตายายลูกหลานจะมาขอโชคลาภเด้อนะครับ เปิดโชคเปิดลาภให้ลูกหลานด้วยนะครับพุทธังเปิดธรรมังเปิดสังฆังเปิดเปิดด้วยนะโมพุทธายะนะชาลิติ นะครับเปิด ให้ เอฟ ซี ที่ชมอยู่ทั่วประเทศนะครับจะได้ มีโชคมีลาภนะครับ มีวาสนามี ปัจจัยทำบุญเนาะ ครับมาดูตรงนี้กันนะครับ เอา เหมือนแล้วนี่เหมือน เหมือนสองกระเดาสองตัวเต่าสองตัวนะมันก็ อันนี้เหมือนมาก มันต้องถ่าย มันต้องถ่ายอย่างนี้จะเหมือนมากทุกคนดูครับ
ยัวอนุโมคุณมณี น้ำแดงตึก ทูบตีน คุณทัดจะเป็นลมแล้ว
เป็นลมนั่งพักก่อนพิทัศน์อ่ะ พิทัศน์จะเป็นลมนะครับ อ่ะอุ้ย ดูสิ ไม่ได้มานานแล้วรกลงรังหมดเลย
ก่อนทางลงตรงนี้
ไหน
แต่ก่อนทางลงตรงนี้
ครับ
อ้อมไปโน่น
ตอนนี้ไม่ได้เลยใช่ไหม
ครับอันนี้เลยเดินฝั่งโน้น
รกมากเลย
ครับ พอดีหลวงปู่ มาแล้วก็พักตรงนี้ ก็นอนตาม
อืม พิทัศน์เหนื่อยไหม
ซีเมนต์ตาม หินนี่แหละ
อืม นี่ครับเหมือนนะ ให้มนุษย์จุดบอกแทนก็ได้นะพี่ทัศน์เนาะ
หอยเลยหอยเลย
เออพี่ทัศน์เหนื่อย
เดี๋ยวผมจะเป็นกระสอบเลย
จะเป็นเหนื่อยแล้วมนุษย์จัดการเลยขอ
การเลย
บอกเจ้าที่เจ้าทาง แม่นางธรณี หลวงปู่
เนี่ย นี่อยู่นี่หมดแล้ว
เอามานี่หมดแล้ว
แม่นางธรณี
โอ้ยแม่นางธรณีเอ้ย
แม่แม่นางธรณีแผ่นดินเนาะ ดูแล ปกปักรักษาตัวนี้
ทางเอ้ย
แม่นางธรณี
เปิดโชคเปิดลาภนะครับวันนี้เรามาที่เตา เตาหินนะครับอ่ะ
เตาตะเรียม
เตาตะเรียมเตาหินก็ได้
เตาเตรนเตาตะเรียม
เตาตะเรียมนะครับเตาตะเรียมหรือเตา หินคล้ายเต่าเนาะ มันต้องดูด้านนี้คล้ายมากนี่ นะ เอฟ ซี คล้ายไหมนะครับต้องดูด้านนี้นะครับนะครับเพราะว่าหลายคนหลายท่านมาที่นี่ก็จะเหมือนมาก ดูครับหินคล้ายเต่าเนาะ เดี๋ยววันนี้แม่นิดองเฮงก็จะ ขอโชคลาภจุดธูปเอาก็ได้นะวันนี้เนาะ เปิดเลยแม่นิดเปิดหมดเลยเปิดฝาเปิดละ
พี่มันนี่กดอันนั้นของหนูด้วยพี่มันนี่
เอามาใกล้ๆกันได้มาเท่านี้เนี่ย เต็มมารกนิดหนึ่ง
ดูดู ดูเป๊ปซี่เดือด <laughs> เลย
ฮะ
เป๊ปซี่เองน้ำ
แบบสีเดือด
น้ำแดง เดือด
โอ้โหยังไม่ได้ใส่รถเดือดเลยเนาะ
เดือด เลย
โอ้แสดงว่า
ใส่
หิวมาก
ปูเตาหิว
อ่ะทุกคนปูเต้าหิวระวังไม่นิด อ่านี่เลยนะครับเหมือนนะครับ
ความเชื่อส่วนบุคคล
เรามาลุ้นกันว่าจะได้ตัวไหนนะครับ เป็นแนวทางไปเที่ยววันนี้นะครับต่างประเทศกันนะครับ ก่อนอื่นก็ไปประเทศประเทศลาวก่อนนะใกล้ๆบ้านเรา ฝั่งโขง จันทร์พุธศุกร์ มีทูบไหม
นี่อยู่ในนี้
จุด จุดสักเก้าโลก็ได้ทูบเสียงทาย
ก็เอาทูบเลขมาน้อยในรถน่ะ เออเอามา
เอาโอเคลำลากันไป เอฟ ซี นะครับเราชมในคลิปแล้วกันนะครับผม